วันนี้นะคะไอก็มีไอเดียแมทชุดไปเที่ยวทะเลยังไงให้ดูเก๋ให้ดูสวยนะคะ มาให้เพื่อนๆดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชุดแรกกันเลยนะคะ ชุดแรกค่ะก็คือชุดนี้เลยค่ะ ชุดนี้จะเป็นเสื้อสีขาวแมทกับกางเกงขาสั้นแบบนี้นะคะ พอจับแมทคู่กันแล้วอะค่ะ ก็คือดูน่ารักมากๆเลยนะคะ จะใส่ไปดินเนอร์ตอนกลางคืนที่ทะเลก็ได้ค่ะ น่ารักเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะก็คือนี่นะคะ เสื้อตัวนี้ค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเกาะอกแล้วก็มีแขนข้างนี้นะคะ เสื้อตัวนี้ไอซ์เอามาจับแมทคู่กับกางเกงขายาวสีนี้ค่ะ เป็นสีครีมแล้วก็สีทอง พอใส่คู่กันแล้วค่ะ คือจะดูขับผิวแล้วก็จะดูขาวมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นสีส้มนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ แล้วก็กางเกงสีนี้ พอจับแมทคู่กันแล้วอะค่ะ คือดูมีอะไรขึ้นมาแล้วก็ดูสวยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะก็คือสีนี้ค่ะ ก็คือแพนโทนสีเหลืองกับสีเทานะคะ พอจับแมทคู่กันแล้วอะค่ะ ก็คือดูดีขึ้นมาทันทีเลยนะคะ อันเนี้ยเป็นวันพีซนะคะ เราสามารถเอามาใส่กับกางเกงแบบนี้ก็ได้นะคะ น่ารักเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเสื้อตัวนี้ค่ะ เป็นวันพีซเหมือนกันค่ะ สีฟ้า สีฟ้าก็ต้องคู่กับสีขาวใช่ไหมคะ นี่ค่ะ พอใส่คู่กันแล้วก็คือดูน่ารักมากๆเลยค่ะ ดูแบบซัมเมอร์แล้วก็สดใสเป็นสาวหวานประมาณนี้นะคะ ก็ชุดแต่ละชุดที่ไอซ์เลือกมาที่ไอซ์เอามา match กันนะคะ ไอซ์จะดูจากคู่สีของแต่ละสีว่า match กันแล้วจะดูเป็นยังไงนะคะ อย่างเช่นสีเหลืองกับสีเทาพอ match คู่กันแล้วก็คือดูดีทั้งเสื้อและกางเกงเลยค่ะ หรืออย่างสีทองอย่างนี้นะคะ match กับกางเกงสีครีมก็ดูดีขึ้นมาเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถมาดูชุดได้ที่ตึกมุกอเมซลาดพร้าวซอย สิบเก้า นะคะ หรือถ้าคนไหนไม่สะดวกเดินทางมาก็สามารถแอดไลน์แอดเช่าชุดมาคุยกันได้นะคะ ตอนนี้นะคะเดือนพฤศจิกายนก็มีโปร สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด อยู่นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มี plan จะไปเที่ยวหรือมี plan ที่จะสนใจจะเช่าชุด ก็สามารถแอดไลน์มาคุยรายละเอียดกันได้นะคะค่ะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ